ชาวลัคนาราศีเมถุน 1 ถึง 31 พฤษภาคมเป็นยังไงกันบ้างมาฟังกันนะครับ สวัสดีครับ อาจารย์จะพูดถึงชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงพฤษภานี้นะครับ แน่นอนนะครับ ในเรื่องของความกังวลใจของชาวลัคนาราศีเมถุนนั้น ยังสับสนยังกังวลใจอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จของตัวเองนะครับ รวมถึงในเรื่องเกี่ยวโชคลาภจะสำเร็จไหมจะมีโชคมีลาภไหมแต่ความกังวลใจนั้นน่ะมันส่งผลถึงในเรื่องเกี่ยวความรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับงานของบุตรหรือบริวาร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรับผิดชอบของบุตรบริวาร ส่งผลถึงความกังวลใจของชาวลัคนาราศีเมถุนด้วยนะครับ ประกอบกับในช่วงวันที่ 30 เมษายน 67 คือสิ้นเดือนที่ผ่านมา ดาวพฤหัสได้มีการโยกย้ายราศีไปอยู่ที่ภพวินาศะของตัวชาวลัคนาราศีเมถุน นั่นหมายถึงว่าชาวลัคนาราศีเมถุนจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน จะมีคนแดนไกลให้การสนับสนุนนะครับ กับชาวลัคนาราศีเมถุนด้วยเหมือนกันนะครับ จะเป็นผู้ใหญ่สูงวัย จะเป็นผู้ใหญ่แดนไกลจะเข้ามาให้การช่วยเหลือคุณอย่างใกล้ชิดมากขึ้นนะครับ ในช่วง 1 พฤษภาคม 67 จนถึง 13 พฤษภาคม 68 เป็นระยะเวลาประมาณ 1 ปีนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ในทางที่เสียหายคุณอาจจะมีข่าวที่อาจจะต้องมีข่าวในเรื่องสูญเสียกับผู้หลักผู้ใหญ่ในแดนไกลก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างที่อาจารย์เคยพูดอยู่แล้วว่า เราไม่มองด้านดีอย่างเดียว เราอาจจะต้องมองด้านเสีย อาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าดวงดาวของแต่ละท่านจะเป็นตัวหักล้างหรือบั่นทอนไปนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน ชาวลัคนาราศีเมถุนในเรื่องการเงินจะเริ่มคลี่คลายขึ้นเริ่มดีขึ้นหลังจากดาวพฤหัสเข้ามาสนับสนุนมาช่วยในเรื่องการเงินของคุณ แต่ยังไงคุณยังต้องเป็นคนที่มีการจัดระเบียบที่ดี มีการวางแผนที่ดี มีการรอบคอบที่ดีในเรื่องการเงินอยู่นะครับ เพราะเงินที่เข้ามานั้นคำว่าดีขึ้นไม่ใช่ได้เงินก้อนนะครับ จะเป็นเงินที่เข้ามาแต่เข้ามาในลักษณะเป็นลำดับ เป็นขั้นเป็นตอน คุณก็จะสามารถคลี่คลายขึ้นในเรื่องการเงิน ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสที่เข้ามาโยกส่งคุณในเรื่องการเงินนั้น ได้อิทธิพลของดาวดวงใหญ่ คือดาวมฤตยูทำให้พลังของดาวพฤหัสนั้นมีพละกำลังมาก นอกจากว่าจะดูแลตัวเองแล้ว ยังช่วยเหลือเพื่อนบริวารรอบข้างได้ด้วย นั่นก็หมายถึงว่าส่งผลถึงเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนด้วยนะครับ แต่การเงินของคุณจะได้มานั้น คุณจะต้องร่วมมือถึงจะได้เงินนะครับ ถึงจะสำเร็จเขายื่นโอกาสมาแล้วคุณนอนอยู่เฉยๆแล้วไม่ตอบรับ มันก็จะผ่านไปนั่นเอง ในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ เรามาดูในเรื่องคู่ครองคนใกล้ชิด ใครที่ยังไม่มีคู่ครองคนใกล้ชิดสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน วันที่ 1 พฤษภาคม67 จนถึง 13 พฤษภาคม68 คุณจะมีโอกาส ได้เจอคู่ครองแดนไกลคู่ครองต่างชาติเข้ามา อยู่ในชีวิตคุณหรือคนรักเก่าคุณอาจจะ return กลับมาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว หรือมีครอบครัวอยู่แล้วนะครับอาจจะมีในลักษณะของ คู่ครองคุณอาจจะไปเรียนต่อในแดนไกลหรือได้ไปติดตามผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนคุณได้เหมือนกันนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนในเรื่องคู่ครองคนใกล้ชิดในทางที่เสียหายคู่ครองคนใกล้ชิดที่ของคุณนั้นมีสุขภาพที่ไม่ดีจะได้พบหมอที่มีความชำนาญความเชี่ยวชาญเฉพาะโรคนั้นทำให้สุขภาพ ของคู่ครองของคุณดีขึ้นก็เป็นไปได้นะครับในวันที่ 1 พฤษภาคม67 จนถึง 13 พฤษภาคม68 นะครับส่วนในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีเมถุนอาจารย์บอกแล้วนะครับตลอดระยะเวลาความวุ่นวายมันเข้ามาส่งทั้งวุ่นวายดีทั้งวุ่นวายเสียหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะเมื่อช่วงก่อนสงกรานต์นี้ก็วุ่นวายเสียหายนะครับแต่หลังจากนี้ไปแล้วนะครับ1 พฤษภาคม67 จนถึง 31 พฤษภาคม67 การวุ่นวายของงานจะวุ่นวายเหมือนเดิมแต่ทรงจะดีขึ้นอาจจะมีเหตุที่วุ่นวายแล้วประสบความสำเร็จอาจจะมีเหตุได้โอกาสในเรื่องงานเข้ามาแล้วประสบความสำเร็จในทางเสียหายในเรื่องงานอาจจะมีการเคลียร์ในเรื่องของคดีความได้เหมือนกันนะครับแต่มีทรงคือจะประสบความสำเร็จในเรื่องงานเกี่ยวกับคดีความของชาวลัคนาราศีเมถุนในช่วงเดือนที่ 1 พฤษภาจนถึง 31 พฤษภาคมก็เป็นไปได้นะครับส่วนในเรื่องโชคลาภความสำเร็จของชาวลัคนาราศีเมถุนจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวจะเข้ามาโดยเร็วฉะนั้นคุณขอให้ตรวจสอบสัญญาให้ดีนะครับในเรื่องของความสำเร็จตรวจสอบในเรื่องการเจรจาให้ดีนะครับหลังวันที่ 7 พฤษภาไปแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะเข้ามาหาคุณสัญญาเก่าๆจะพรั่งพรูมาสัญญาใหม่ๆก็มาด้วยยกตัวอย่างลักษณะนี้ครับแต่มันมาฉะนั้นคุณต้องมีสติในเรื่องของการเจรจาในเรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จหรือในเรื่องโชคลาภนะครับมีโอกาสมีโชคมีลาภมีความสำเร็จจากตัวของชาวลัคนาราศีเมถุนเองขอให้มีสตินะครับในช่วงวันที่ 1 พฤษภาถึง 31 พฤษภานะครับเรามาดูกันนะครับว่าวันที่ 1 ถึง 31 ชาวลัคนาราศี เมถุนเป็นยังไงกันบ้างนะครับวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 พฤษภานะครับชาวลัคนาราศีเมถุนอาจจะต้องไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรืออาจจะได้ข่าวในเรื่องของความเจ็บป่วยของผู้หลักผู้ใหญ่หรือคุณอาจจะได้ไปร่วมทำบุญในแดนไกลร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะครับส่วนวันที่ 2 ถึงวันที่ 4 ชาวลัคนาราศีเมถุนจะต้องมีการไปดูแลคุณพ่ออาจจะต้องเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ในเรื่องของคุณพ่อนะครับในเรื่องของคุณพ่อบางท่านอาจจะต้องมีเกณฑ์ในเรื่องของพาไปพบคุณหมอให้ระมัดระวังในเรื่องกระดูกชิ้นใหญ่นะครับ ในทางกลับกันคุณอาจจะได้ข่าวดีนะครับจากผู้ใหญ่ที่คุณพึ่งพาอยู่มาตลอดนะครับมีเรื่องเซอร์ไพรส์จากผู้ใหญ่ที่คุณ พึ่งพาเข้ามาเขาจะส่งข่าวดีมาให้คุณส่งความเจริญมาให้คุณนะครับในวันที่2วันที่4วันที่4ถึงวันที่6ชาวลัคนาราศีเมถุนอาจจะต้องมีการดูแลในเรื่องงานคุณอาจจะต้องมีการเดินทางไปทำงานหรือคุณอาจจะต้องใช้การแก้ปัญหานะครับและใช้ไหวพริบในการประสานงานอาจจะถูกตรวจสอบอาจจะถูกมีการวิพากษ์วิจารณ์หรืออาจจะถูกต่อรองในเรื่องงานขอให้คุณมีสติแล้วคุณจะผ่านไปได้นะครับในวันที่4ถึงวันที่6ชาวลัคนาราศีเมถุน อาจจะต้องวุ่นวายในเรื่องงานนะครับวันที่6ถึงวันที่8ชาวลัคนาราศีเมถุนอาจจะต้องมีการวางแผนร่วมกันถึงจะมีความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นแผนในเรื่องเกี่ยวกับงานไม่ว่าจะเป็นแผนร่วมกันกับญาติพี่น้องในการร่วมทุนหรือการลงทุนรวมถึงเพื่อนด้วยนะครับมีการเจรจาพูดคุยในเรื่องงานแล้วมีโอกาสสำเร็จร่วมกันกับเพื่อนหรือพี่น้องก็เป็นไปได้ในวันที่6ถึงวันที่8พฤษภานะครับวันที่8ถึงวันที่10พฤษภาชาวลัคนาราศีเมถุนมีเหตุที่อาจจะต้องไปเยี่ยมเยียนผู้หลักผู้ใหญ่หรืออาจจะต้องไปทำบุญร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่ในแดนไกลหรืออาจจะได้ข่าวสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ในแดนไกลคือญาติในแดนไกลได้เหมือนกันนะครับในวันที่8ถึงวันที่10พฤษภาหรือคุณอาจจะต้องมีการไปซ่อม สร้างวัดหรือโรงเรียนได้ทั้งหมดเลยนะครับวันที่10ถึงวันที่12พฤษภาชาวลัคนาราศีเมถุนอาจจะต้องมีการเจรจาในเรื่องเกี่ยวกับตัวของคุณเองธุรกิจของคุณเองนะครับการเจรจาอาจจะเป็นเจรจาในเรื่องใหม่ๆนะครับเจรจาแบบเร่งด่วนเพื่อต้องหาข้อสรุปการมีผลประโยชน์ร่วมกันในวันนี้10ถึง12พฤษภาจะทำให้คุณมีความสำเร็จนะครับจะต้องวินวินทั้งสองฝ่ายการเจรจาคุณได้อีกฝ่ายหนึ่งต้องพอใจคุณจะจบงานได้นะครับในวันที่10ถึง12พฤษภาส่งผลถึงวาสนาหรือการเริ่มต้นของคุณด้วยวันที่13ถึง15พฤษภาชาวลัคนาราศีเมถุนจะต้องดูแลในเรื่องเงินเป็นพิเศษนะครับอาจจะต้องใช้เงินก้อนหรือคุณอาจจะได้เงินก้อนจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามาร่วมหุ้นหรือมาสนับสนุนคุณขอให้คุณจัดระเบียบจัดวาระให้ดีในเรื่องของการใช้เงินนะครับเงินอาจจะได้มาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยในทางที่เสียนะครับแต่ถ้าคุณยอมคุณจะได้เงินเงินอาจจะได้มาไม่เต็มร้อยในการลงทุนจ่ายเป็นก้อนเป็นช่วงเป็นเฟสแต่ถ้าคุณยอมคุณจะสำเร็จอย่างนี้เป็นต้นนะครับในวันที่ 13ถึง15 มีเหตุที่จะต้องดูแลในเรื่องเงินจะมีทั้งจ่ายหรือได้ทั้งรับก็ได้เหมือนกันนะครับในวันที่ 15ถึง17 พฤษภาคมอาจจะต้องมีการเจรจามีการพูดคุยกับญาติพี่น้องในเรื่องของความรับผิดชอบนะครับในเรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จที่เราลงทุนร่วมกันหรือมีการทำสัญญาร่วมกันกับหุ้นส่วนหรือเพื่อนได้ในวันที่ 15 ถึงวันที่ 17 นะครับเป็นวันที่ดีนะครับวันที่ 18 ถึงวันที่ 20 ชาวลัคนาราศีเมถุนอาจจะต้องมีการตกลงต่อรองเจรจาในสิ่งที่คุณได้ทำไว้ไม่ว่าจะเป็นโครงการอสังหาที่อยู่อาศัยหรือการซื้อการเช่าคอนโด หรือในเรื่องเกี่ยวกับการต่อรองหรือมีการพาคุณแม่ไปทานอาหารได้ทั้งหมดในวันที่ 18 ถึง 20 พฤษภานะครับวันที่ 20 ถึงวันที่ 22 พฤษภาชาวลัคนาราศีเมถุนอาจจะต้องมีการวางแผนกับบุตรหรือบริวารอาจจะต้องมีการใช้เงินกับบุตรบริวารในเรื่องเกี่ยวกับความรับผิดชอบของเขาไม่ว่าจะเป็นการศึกษาต่อในการเรียนพิเศษหรือในเรื่องเกี่ยวกับแผนงานที่เขาทำแต่สิ่งนี้จะเป็นการลงทุนระยะยาวคุณจะได้กลับคืนแน่นอนนะครับเพราะมันเป็นดาวที่ตำแหน่งที่มีผลประโยชน์ร่วมกันกับคุณนั่นเองนะครับวันที่ 23 ถึง 25 ชาวลัคนาราศีเมถุนอาจจะต้องมีการซ่อมแซมอุปกรณ์ยานพาหนะหรือเครื่องมือในการทำมาหากินรวมถึงอาจจะต้องมีการเดินทางในต่างจังหวัดหรือต่างประเทศได้ทั้งหมดนะครับ23 ถึง 25 25 ถึง 27 ชาวลัคนาราศีเมถุนอาจจะต้องมีการพูดคุยกับคู่ครองหรือคนรักใครที่ยังไม่มีคู่วันนี้อาจจะมีการได้เปิดตัวนะครับปกปิดไม่ได้แล้วอาจจะได้มีการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับสำหรับใครที่มีคู่คุณอาจจะพาคู่ครองไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มากบารมีหรือพาคู่ครองคุณไปตรวจสุขภาพโดยหมอผู้เชี่ยวชาญได้ทั้งหมดในวันที่ 25 27 นะครับ27 ถึง 29 ชาวลัคนาราศีเมถุนอาจจะต้องมีการแก้ปัญหานะครับอุปสรรคหรือได้ข่าวในความสูญเสียในแดนไกลหรืออาจจะต้องมีการ เสียเงินในการแก้ปัญหาในแดนไกลนะครับ27 ถึง 29 วันที่ 29 ถึง 31 ชาวลัคนาราศีเมถุนอาจจะต้องเจอเรื่องเซอร์ไพรส์กับผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะต้องช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่หรืออาจจะต้อง มีข่าวต่อเนื่องในเรื่องของความสูญเสียของผู้หลักผู้ใหญ่ในแดนไกลได้เหมือนกันนะครับทั้งหมดนี้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนในวันที่1ถึง31 พฤษภานะครับขอให้ชาวราศีเมถุนนะครับต้องบอกเลยนะว่าในช่วงนี้ดาวคุณเดินสับสนมาเป็นระยะเวลาพักหนึ่งแล้วหลังจากนี้ไปมันจะเริ่มดีขึ้นเป็นลำดับแต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์จะสอนนะครับอยากจะเตือนคือจะต้องมีสติในเรื่องคำพูดให้ดีๆนะครับเพราะดาวของคุณการเจรจาปากเป็นเอกเป็นทรัพย์นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ